ครับ
นะ เป็นลูกน้องใครนะ
ดาบเพชรครับ
ดาบเพชรอยู่ที่
ครับ อยู่หล่มสักครับ
หล่มสักนะแล้วใครเป็นคนจ้างมา
ครับ ดาบเพชรครับ
ดาบเพชรเป็นคนจ้างมานะ
ครับเก็บเลย
ทั้งสี่คน
ครับ
อันนี้เราเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหม
ครับ
เป็นหัวหน้าทีมนะ
อ้าวครับ
อ่าโอเค
โทรศัพท์มันคีไม้
อ่า เอาเก็บเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมด แล้วรถนี่เป็นรถของใคร
ของดาบเพชรครับ
รถดาบเพชรโอเค
ครับ
รถมีทะเบียนอยู่แล้วนะ
กุญแจรถข้างในคนรู้
รถมีทะเบียน
สภาพ
โอเค
นี่คือเครื่องเบนซินพันหกดัดแปลงเป็นแท่น
นะ
เครื่องเบนซินจะเงียบ
เครื่อง
ดัดแปลงเพลาพร้อมมูเล่ใช้เพลาหมุน
เอ๊ะ อันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เจ้าที่เข้ามานะครับ เนี่ยรถคนสี่คนนี่กำลังทำงานอยู่นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเลื่อยใบเลื่อยยังคาอยู่ที่ไม้อยู่เลยนะตอนนี้กำลังทำงาน อันนี้เหมือนกับที่เราจับที่โน่นเลยนะเนี่ยรถเนี่ยไปที่ไหนเคลื่อนที่ไงโต๊ะเลื่อยเคลื่อนที่อะไปที่ไหนก็บรรลัยหมดอะนะหนึ่งนาทีเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ย ไม้ออก มาทำกี่วันแล้ว?